ชุดแคมนี้ก็มาพบกับคุณแม่เทพนะคะ แม่จะกินอะไรเนี่ย
กูจะเอากินตังตังอย่างเดียว
กินข้าว
ไม่เอาตังอย่างเดียว
จะกินอะไร
ไม่กินไม่มีตะเงิน
ไม่หนูจะไปซื้อให้
ไม่กินเอาเงิน
ทำไมต้องเอาเงิน
กูจะเอาเงินไอ้เหี้ย
<laughs> บ้าเงินมาก
เหี้ยน่ะ
<coughs> อย่ามาหนูรู้ว่าแม่เก็บในธนาคารหมด
เหี้ยกูมีธนาคารในช้างเยอะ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 
มีอย่ามาโกหก
ไปกดเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถึงเวลากูบอกไม่มีไม่มีใครเชื่อกูพวกมึงไอ้ตัวเหี้ยอีกคนไอ้ตัวเหี้ยอีกคน
กินอะไรคะ กินอะไรคะ จะกินอะไร
ไอ้แชมป์มาปล้นน่ะทองไอ้น้องอ่ะพระพิฆเนศแล้ว
มาปล้นอะไรล่ะแม่เอาไปจำนำเองอย่าไปโทษคนอื่น
มึงถามไอ้แชมป์อ่ะมึงไป กูไม่สาธุ
อย่ามาแม่เป็นคนให้เองอ่ะ
มึงอย่ามายุ่งกับกูเลยนุ๊กปะไปเอากดเอากินตังไอ้เฉยตัง
หนู บอกว่าจะเอาข้าวให้กินไม่ได้เอาตังค์ให้จะกินอะไร จะกินอะไรจะกินอะไรจะกินอะไร
โอ้แม่กินก็ได้ โอ้แม่กินก็ได้
<laughs> อะไรนะแม่นะ
แม่กินก็ได้ลูก
เมื่อกี้แม่ยังพูดเอาตังค์เอาตังค์อยู่ทำไมแม่ทำอย่างนี้คะ
โอ้ของแม่ไม่ได้โอ้โหไอ้นั่นมันพูดเล่น พ่อแม่พูดเล่นตลอดกับลูก
รักแม่รักลูกไหมคะแม่
รัก
รักมาก
รักมาก
ดู กล้องมาเปลี่ยนเลยค่ะเมื่อกี้ยังด่ากูจัดๆๆเลยรักแม่นะคะกินอะไรแม่วันนี้
อะไรก็ได้ลูก
ไม่เอาตังค์ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวหนูไปกดตังค์ให้แม่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆโซเชียลแคมหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs>